สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูน สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ ไฮบริด Inverter ฝาขาวรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่สาธิตนะครับเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ใครที่หาซื้ออินเวอร์เตอร์ฝาขาวอยู่นะครับ หลายคนก็พยายามจะค้นหาเครื่องที่ราคาถูกนะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะ เลือกซื้อรุ่น ห้าพันห้าร้อย วัตต์นะครับ แทนที่จะ หารุ่น สามพันห้าร้อย วัตต์ที่ใช้ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ความคุ้มค่ามันก็รู้สึกว่าจะต่างกันนะครับในความคิดของผม เนื่องจากเท่าที่เคยซ่อมมานะครับ อุปกรณ์ข้างใน มันจะแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง สี่สิบแปด โวลต์กับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ไม่ว่าจะเป็นตัว C ตัวภาค ดี ซี to ดี ซี นะครับ ภาค ดี ซี to ดี ซี จะใช้ มอสเฟต อยู่ที่ สิบสอง ตัว ถ้าเป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ จะใช้อยู่ สิบหก ตัวนะครับ แล้วชุดภาค เอ็ม พี พี ที นะครับ ชุด Inverter นะครับ จะใช้ ไอ จี บี ที คนละเบอร์กันนะครับ เป็นเบอร์ใหญ่ แล้วก็ราคาต่างกันประมาณพันกว่าถึง สองพัน นะครับ ถ้าเป็นผมนะครับ ก็จะใช้รุ่น ห้าพันห้าร้อย วัตต์ดีกว่านะครับ ในความคิดส่วนตัวนะครับ มีหลายๆท่านนะครับ คอมเมนต์เข้ามาทักไลน์ ทักข้อความเข้ามานะครับ สอบถาม ให้แนะนำวิธีการใช้งานอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาวนะครับ วิธีการตั้งค่าให้ดูหน่อยนะครับ ในการตั้งค่านี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนใครนะครับ เท่าที่ซ่อมมา ก็จะมีปัญหากันมากนะครับ ในอินเวอร์เตอร์ฝาขาวรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็ซื้อมาคิดจะใช้แบบไม่ใช้แบตเตอรี่นะครับ แต่ยังไม่ทันได้ใช้งานเลยนะครับ เครื่องพังไปซะแล้วนะครับ ขึ้นโค้ด ห้าแปดห้าเก้า นะครับ ก็แปลว่าพังซะละนะครับ มันมีวิธีป้องกันนะครับสำหรับใครที่ซื้อเครื่องมาใหม่นะครับ ก็ มาถึงนะครับ ก็ต่อเข้าระบบนะ ถ้าหากจะใช้แบบไม่มีแบตเตอรี่นะครับ อย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ ต้องทำการตั้งค่าที่หน้าจอเครื่องก่อน ตามวิธีที่ผมจะแนะนำขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อท่านได้เครื่องอินเวอร์เตอร์ฝาขาวแกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ หาสายไฟนะครับ เป็นปลั๊กแบบนี้นะครับ หรือว่าจะติดตั้งที่ฝาผนังนะครับ ประจำที่เลยก็ได้นะครับ แต่ให้จ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องก่อน และอย่าเพิ่งเปิดเครื่องนะครับ เพื่อให้หน้าจอมันขึ้น แล้วก็ทำการตั้งค่านะครับ ตอนนี้เสียบไฟ เอ ซี เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเครื่อง แต่หน้าจอก็ขึ้นแบบนี้แล้วนะครับ ให้ทำการเข้าไปตั้งค่านะครับ ก็มีอยู่แค่สองจุดนะตาม สูตรของผมนะครับ กดเข้าไปนะในเมนูที่หนึ่งนะครับ ถ้ามาจากโรงงานนะครับ มันจะเป็น ยู ที ไอ นะครับ นะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้แบบไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ให้เลือกโหมดนี้นะครับนะเป็น เอส โอ แอล นะครับ เมื่อได้แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เมนูอื่นนะครับ ค้นหาดูก่อนจำไม่ได้นะครับ เมนูที่ สิบแปด หรือเปล่า อ่าเมนูที่ สิบหก นะครับ ให้ตั้งเป็น โอ เอส โอ นะครับ ถ้า อันแรกนะครับจะเป็น C อ่า ซี ยู อี นะครับ ก็ให้โซล่าเซลล์ชาร์จ ลงแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เราไม่ต้องการนะครับ ซี เอส โอ ก็คือให้ชาร์จจากโซล่าเซลล์ก่อนนะครับ แล้วก็ เอส เอ็น ยู ก็คือ Solar and Utility นะครับ ให้โซล่าเซลล์และการไฟฟ้าชาร์จพร้อมกัน อันนี้เราก็ไม่ต้องการนะครับ ให้ตั้งเป็นตัวนี้นะครับ โอ เอส โอ นะครับ ก็มีให้ตั้งแค่สองจุดนะครับ หลังจากนั้นก็ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ในหลักการผสมไฟนะครับ ในอินเวอร์เตอร์ไฮบริด โซล่าอินเวอร์เตอร์รุ่นฝาขาว หรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับ ที่ใต้เครื่อง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มาดูใต้เครื่องนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นกาว มี L มี N นะครับ ด้าน เอ ซี in จุดนี้มีไฟนะครับ แล้วก็ด้าน Output นะครับ เป็นจุดที่ต่อไปใช้งานนะครับ ผมจะทำเป็นปลั๊กแบบนี้สาธิตให้ดูนะครับ ถ้าใครนำไปติดตั้ง กับฝาผนังนะครับ พร้อมที่จะติดตั้งใช้งานจริงแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ จะต่อไปยังตู้คอน sumer หรือต่อเข้า เอ ที เอส ตัวใหญ่ๆนะครับทำหน้าที่สลับไฟบ้านแล้วก็อินเวอร์เตอร์นะครับ มีอย่างหนึ่งนะครับที่ อยากจะแนะนำนะครับ ใครที่ต่อ จุด เอ ซี output นะครับ ไปเข้ากับตู้คอน sumer นะครับ ในระบบขั้ว N ด้าน เอ ซี output ของอินเวอร์เตอร์นี้นะครับ ห้ามต่อลงกาวลงดินเด็ดขาดนะครับ ให้ไปดูระบบที่ต่อหลังจากจุดนี้ไปนะครับ ที่มันต่อลงกาวให้ตัดออกทั้งหมดนะครับ ให้ใช้กาวเฉพาะตัวถังเท่านั้นนะ ไม่งั้นเครื่องอาจจะทำงานหนักนะครับ เพราะว่าอินเวอร์เตอร์บางรุ่นนะครับ มัน มีปัญหานะครับ ถ้ามีการต่อขั้ว N ลงกาวนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับเป็นจุดขั้วต่อแบตเตอรี่นะครับ จุดนี้เราไม่ใช้นะครับในหลักการผสมไฟอินเวอร์เตอร์ฝาขาว จุดนี้นะเป็นจุดต่อแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์ จำนวน สิบ แผงนะครับ อนุกรมกันเข้ามาจุดนี้เลยนะครับ แล้วก็มีชุดพัดลมแบบนี้นะครับ ถ้าใต้เครื่องมีหน้าตาแบบนี้นะครับ การันตีได้เลยว่าข้างในเครื่องนะครับ จะเป็นวงจรเดียวกันบอร์ดชุดเดียวกันเลยนะครับ ถึงหน้าตาเครื่องจะแตกต่างกันนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมีแบตเตอรี่กระพริบกระพริบนะครับ แบบนี้ก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เนื่องจากเราไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ แล้วก็เครื่องไม่พังด้วยนะ เพราะเราได้ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ จ่าย ด้านเอาพุตนะครับ ไปยังโหลดเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟของผมสามารถเลือกได้นะครับ ไปจนถึง สองพัน วัตต์เลยทีเดียว ตอนนี้ใช้ไฟจาก หลอดกลมหลอดไส้อยู่นะครับ ถ้าดึงไฟก็ดับนะครับ เอาละปึ๊บ อขอใช้ไฟจาก ด้านหลังอินเวอร์เตอร์ด้าน เอ ซี output นะครับของอินเวอร์เตอร์ ปึ๊บ เสียบก่อนนะครับ ลำบากนิดนึงนะ เนื่องจากใช้มือเดียว เปิดเครื่องนะครับปึ๊บ ตอนนี้เครื่องมันจะทำการบายพาสจากการไฟฟ้า นะ โดยวงจร เอ ที เอส ในเครื่องนะครับ จะดึงไฟจาก เอ ซี in นะครับ ออกมายัง เอ ซี out นะครับ ตอนนี้มีไฟจาก เอ ซี in นะครับ ออกไปยัง เอ ซี out ระบบภายในเครื่องจะยังไม่มีการทำงานแต่อย่างใดนะครับ หลักการผสมไฟนะครับ ก็จะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าจุดนี้นะครับ เวลามีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องนะครับ มันจะทำการผสมไฟกับ การไฟฟ้านะครับ แล้วมันจะดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาใช้ก่อนเป็นหลักนะครับ เมื่อแดดอ่อน หรือว่า แสงแดดไม่พอนะครับ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไม่พอ มันจะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาผสมนะครับ เดี๋ยวผมต่อสายแป๊บหนึ่ง อ่าตอนนี้ผมก็ได้ทำการต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าจุดนี้นะครับ แต่ยังไม่ได้จ่ายไฟเข้าไปนะครับ ต่อสายไว้ก่อน เพื่อจะทำการ test ให้ดู ที่ต่อใช้งานแบบผสมไฟไม่มีอะไรเลยนะครับ ต่อไฟด้าน เอ ซี in นะครับขั้ว N ขั้ว L ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าจะใช้ ต่อใช้งานจริงประจำที่เลยนะครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ ต่อขั้วกลับไม่เป็นไรนะครับ แต่มันจะมีปัญหาเรื่องไฟรั่วนะครับ ที่เป็นเหล็กแบบนี้นะครับ ถ้าเราต่อกับขั้วถ้าไปจับมันนะครับ มันอาจจะดูดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ด้าน เอ ซี output ก็เหมือนกันนะครับขั้ว N นะครับ ห้ามต่อลงกาวนะครับ หรือว่าขั้ว L ห้ามต่อลงกาวเด็ดขาดนะครับ ให้ ต่อไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบลอยๆนะครับ ถ้ากลัวไฟดูดนะครับ สมมุติตัวนี้เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ให้ต่อตัวถังนะครับ ลงดินนะรับรองไม่ดูดแน่นอนนะครับ โดยตอนนี้นะครับมีไฟด้าน เอ ซี in นะครับ ออกมายัง เอ ซี out นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่อง เปิดเบรกเกอร์นะครับ ปึ๊บ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เครื่องกำลังนึกอยู่ อ่า ตอนนี้มาแล้วนะครับ มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าภาค ดี ซี to ดี ซี หรือว่า เอ็ม พี พี ที อะไรต่างๆนะครับ ส่งตรงมาจากภาคอินเวอร์เตอร์นะครับ จ่ายให้โหลดนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์การผสมไฟนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟน้อยมากนะครับนะเครื่องยังไม่เห็นเลยนะครับ ว่ามีการใช้ไฟ เดี๋ยวผมจะดึงไฟสัก ห้าร้อย วัตต์นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ดึงไฟแค่นี้พอก่อนนะครับ เนื่องจากแผงของผมนะครับ เป็นแผงขนาด สองร้อยแปดสิบ วัตต์จำนวน สิบ แผงนะครับ อนุกรมกันมาช่วงเวลานี้นะครับ ไฟอาจจะได้น้อยนะครับ ถ้าเราใช้ไฟเกินตัวนะ ตอนการทดสอบมันอาจจะมีปัญหานะครับ จะติดขัดได้นะครับ แต่เครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ วัตต์นะครับ เป็นหลอดไฟนะ และก็ทำการผสมไฟอยู่ มาดูมิเตอร์ตัวนี้นะครับ มิเตอร์ตัวนี้เป็นมิเตอร์ด้าน เอ ซี in นะครับ ใช้ไฟอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ มีการดึงไฟจากการไฟฟ้าไปใช้ที่ สอง แอมป์นะครับ ห้าสิบสาม วัตต์ จะถามว่าตอนนี้นะครับ ที่มันมีการผสมไฟจากการไฟฟ้าด้วยนะครับ เราจะถอดไฟด้าน เอ ซี in ได้ไหม ผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ไฟมีการกระพริบนิดนึง จะเห็นว่าตอนนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊ก เอ ซี นะครับ นี่นะครับ ดูจากเครื่องนะครับ มีการใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ล้วนๆเลยนะครับ จ่ายให้โหลดขนาด ห้าร้อย วัตต์ ถ้าแดดดีนะครับ แดดดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็จะดึงไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ไปจ่ายให้โหลดอย่างเดียวเลย แสงอาทิตย์นะครับ มันจะมีขึ้นมีลงมีอ่อนมีแรงนะครับ เราถึงต้องมีไฟจากการไฟฟ้ามา backup นะครับ ก็ต้องมีไว้นะครับ ควรมีไว้ จะเห็นว่าถ้าเราไม่ได้เสียบไฟ เอ ซี นะครับ มิเตอร์ของผมก็จะเป็นศูนย์แบบนี้นะครับ ผมจะเสียบเข้าไปนะครับ อตอนนี้หลักการผสมไฟนะครับ เริ่มทำงาน ใช้ไฟจากการไฟฟ้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสมมุติว่าแดดอ่อนนะครับ หรือว่าแดดหุบ ผมจะปิดไฟด้านแผงเลยนะครับ ดูที่หน้าจอ สมมุติว่าแดดหุบกระทันหันนะครับ มันก็ไม่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปึ๊บ อ่า จะเห็นว่าไฟที่ออกด้าน เอ ซี output นะครับ ก็ยังนิ่งนะครับ ไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่า ไฟจากแผงไม่มีแล้วนะครับ หลักการผสมไฟนะครับ หลายๆท่านก็คงจะรู้กันดี ก็คือเอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ มาเข้าที่เครื่อง ไม่ว่าจะเป็นไฮโวลต์หรือว่าอะไรนะครับ แล้วก็ผสมกับไฟบ้าน โดยมีไดโอดมีอะไรต่างๆ นานาอยู่ข้างในนะครับ แต่ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดฝาขาวไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ มีแค่อินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวเดียว มันมีอุปกรณ์ภายในครบครันเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก ซื้อมาใช้งานได้เลย แบบไม่มีแต่แบตเตอรี่นะครับ นี่ ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับแบตเตอรี่ตอนนี้ จะใช้ไฟจาก เอ ซี in อย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ไฟจากแผงอย่างเดียวก็ได้ แต่ต้องมีไฟ เอ ซี คอยเป็นไฟสำรองให้ด้วยนะครับ เพราะว่าแสงแดดไม่คงที่นะครับ เวลาเราใช้โหลดเกินกว่าที่แผงผลิตได้นะครับ มันจะทำให้เครื่องปิดตัวลงนะครับ เนื่องจาก overload นะครับ แต่ถ้าแผงของเรามีเยอะนะครับ สามารถจ่ายไฟได้เต็มที่นะครับ พันห้า อ่า พันห้า สองพัน วัตต์นะครับ แล้วใช้โหลดประมาณ หนึ่งพัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่มันติดที่ว่าแสงแดดไม่นิ่งนี่แหละครับ ถึงต้องมีไฟ เอ ซี คอยเป็นตัว backup นะครับ ในการผสมไฟอยู่ตลอดเวลา แล้วมันติดปัญหาก็คือว่าการผสมไฟแบบนี้นะครับ ในช่วงกลางคืนนะ ในช่วงกลางคืน เครื่องมันจะทำงานหนักนะครับ เนื่องจาก เราใช้ไฟด้าน เอ ซี output นะครับ แล้วก็ไม่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาผสมมาช่วยนะครับ ด้าน เอ ซี in มันจะทำงานหนักนะครับ ถ้าเราใช้โหลดหนักๆ มาดูสายไฟในเครื่องนะครับ นี่สายไฟที่อยู่ในเครื่องครับ ก็น่าจะเป็นเบอร์สี่นะครับ น่าจะเป็นเบอร์สี่ ถ้าเราดึงโหลดเยอะๆนะครับ มันอาจอาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ เพราะว่าสายด้าน เอ ซี in มันจะไปผ่านรีเลย์ก่อนนะครับ แล้ววนออกมา ด้าน เอ ซี output นะครับ ไปจ่ายให้โหลด ก็ไม่แนะนำนะครับในการใช้กลางคืน ถ้าใช้แบบ ผสมไฟนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้กลางคืนนะครับ ให้ปิดเครื่องด้วยนะครับ แต่ถ้าปิดเครื่องนะครับ ด้าน เอ ซี output ก็ไม่มีไฟอีกแล้วนะครับ ก็ควรมี เอ ที เอส ด้านนอกนะครับ เวลาไม่มีไฟด้าน เอ ซี output เอ ที เอส ก็จะสลับไฟบ้านอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ไปศึกษาเอาเอง สมมติว่ากลางคืนนะครับกลางคืนไม่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันก็จะขึ้นบายพาสแบบนี้นะครับ มีไฟด้าน เอ ซี in ออกมายัง เอ ซี out แล้วเครื่องมันก็จะทำงานอยู่แบบนี้นะครับ มันมันไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็อยากให้มันพักบ้างนะครับ ก็หาวิธีตั้งเวลาที่สวิตช์นะครับโดยใช้ timer แบบนี้นะครับ เป็น timer ที่ มีหน้า contact เป็นรีเลย์นะครับ ไม่ใช่ timer อีกอย่างหนึ่งนะครับ timer อีกอย่างมันจะมีไฟออก หลายคนเอา timer ที่มีไฟออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sonoff หรือว่าอะไรนะครับ มาต่อเข้าจุดนี้เครื่องพังนะครับ เพราะว่ามันมีไฟ สองร้อยยี่สิบ ออก ต้องใช้ timer แบบนี้นะครับ มันจะเป็นรีเลย์นะครับ มันเป็น timer รีเลย์ ก็เอามาสั่งงานให้ตัวนี้เปิดปิดเครื่องนะครับ เมื่อไม่มีไฟด้าน เอ ซี output เอ ที เอส ตัวใหญ่ก็จะทำการสลับไฟ จากการไฟฟ้านะครับ ตัดด้าน ระบบผสมไฟของเราออกนะครับ เอาละก็ไม่มีอะไรมากนะครับในการ ใช้งานอินเวอร์เตอร์ฟ้าขาวไฮบริด ในระบบผสมไฟนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟจากแผงเข้ามาแล้วนะครับ อ่าผสมไฟเนียนๆเลยนะครับ เเดี๋ยวจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีการ อ๋อปลั๊กด้าน เอ ซี ฝาขาวหลุดนะครับ เสียบใหม่นะครับ อ่าตอนนี้มีการผสมไฟอยู่นะครับ ระหว่างไฟฟ้ากับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมจะปิดไฟจากแผง ปึ๊บ น่าจะเห็นว่าตอนนี้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าตรงๆเลยนะครับ ห้าร้อย วัตต์ ผมจะเปิดไฟจากแผงนะครับ เปิดแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะครับ ระบบกำลังคำนวณ อ่าค่อยๆลดเห็นไหมครับนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นการ เลี้ยงไฟนะครับให้ switching ก็จะกินไฟด้าน เอ ซี อยู่ประมาณนี้นะครับ ห้าสิบ วัตต์ ห้าสิบหกสิบ วัตต์ ก็ถือว่าไม่มากนะครับ มันจะเน้นไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ ไม่มีไฟ เอ ซี เครื่องก็ยังทำงานได้นะครับ จ่ายให้โหลด ห้าร้อย วัตต์ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มโหลดอีกนะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งพัน โดยมีไฟ เอ ซี เข้ามาช่วยนะครับ เพิ่ม ตอนนี้ดึงโหลดที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เก้าร้อย สี่สิบเจ็ด วัตต์ เพิ่มอีก หนึ่งร้อย นะครับ เอาละ หนึ่งพัน วัตต์พอดี พัดลมเริ่มทำงานนะครับ มาดู ไม่มีไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีการใช้แบต เพราะว่าไม่มีแบตให้ใช้นะครับ มีไฟจากการไฟฟ้ามา สองร้อยสี่สิบสาม ห้าสิบ เฮิรตซ์ ไฟจากแผงมา สองร้อย กว่าโวลต์นะครับ ใช้ไฟจากแผงที่ สี่ แอมป์นะครับ เอา สี่ คูณแรงดันที่มันสามารถผลิตได้นะครับ ใช้ไฟจากแผง แปดร้อยห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ไฟจากแผงโซล่าเซลล์นะครับ แผงโซล่าเซลล์ของผมสามารถผลิตได้ที่ แปดร้อยห้าสิบหก วัตต์นะครับ ตอนนี้ใช้ไฟที่ หนึ่ง กิโลวัตต์ หรือว่า หนึ่งพัน วัตต์นะครับ มันก็จะดึงไฟจากการไฟฟ้ามาช่วยที่ สองร้อย วัตต์ นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการสาธิตการใช้อินเวอร์เตอร์ไฮบริดในหลักการผสมไฟไม่มีแบตเตอรี่ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนด้วยครับ สวัสดีครับ